ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนวันนี้นะครับเราก็จะมา สอนโหลด Free Fire Beta หรือว่า Free Fire Advance นั่นเองนะครับ ถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของ Free Fire Advance หรือว่า Free Fire Beta นะครับก็ต้องดูคลิปไปเลยนะครับ เพราะว่าคลิปนี้นะครับพี่จะมาสอนโหลดแบบละเอียดนะครับ คลิปอาจจะยาวนิดนึงนะครับ แต่ขอบอกได้เลยนะครับว่าคลิปนะครับทุกคนก็คือ พี่จะมาบอกแบบละเอียดแล้วก็จะมาสอนโหลดแบบเข้าได้แบบพันล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากเข้าไปเล่นเกมนะครับเนาะก็คือวันนี้สามารถดาวน์โหลดได้แล้ว และจะมีการสอนหาโค้ดไปในตัวหรือว่ามีการแจกโค้ดด้วยนะครับทุกคนเออก็ถือว่ามีการแจกโค้ดเข้าเกมด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับทุกคนก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ไปฟรีเลยนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะครับทุกคนก็ถือว่า เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆจากพี่แล้วกันนะครับที่แบบว่าจะแจกให้ทุกคนแบบฟรีๆนะครับทุกคนเออก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่หลายคนไม่ควรพลาดแล้วกันนะครับทุกคนมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับทุกคนก็คือ สำหรับใครที่แบบว่าอยากโหลดนะครับเนาะก็ให้เปิด Google ขึ้นมาก่อนเลยนะครับหรือว่าเปิดอะไรก็ได้นะครับที่เกี่ยวกับ Google นะครับที่เราสามารถเข้าไปโหลดได้นะครับเนาะหรือว่าเปิดหน้าเว็บได้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับให้เปิดมาแล้วก็พิมพ์คำว่า Free Fire Advance หรือว่า Free Fire Beta เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับเนาะและของจริงนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าของจริงมันจะขึ้นตัวแรกเสมอนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโลโก้นะครับเนาะมีคำว่า Free Fire Advance หรือว่า เอฟ เอฟ Advance เอฟ เอฟ Garena dot com นะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือมันจะเป็นของจริงนะครับเนาะและตัวการโหลดก็คือตัวการเข้าไปนะครับก็จะเขียนคำว่า Free Fire Advance นะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นของจริงและของจริงก็จะขึ้นตัวแรกเสมอนะครับเนาะเพราะว่าถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือต้องโหลดของจริงเท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้าไปโหลดตัวอื่นนะครับก็เรียกได้ว่าจะไม่สามารถดาวน์โหลดได้นะครับและมันจะเป็นไวรัสอันตรายมากๆนะครับเนาะทุกคนก็คือของจริงเข้ามานะครับเนาะก็คือมันจะเจอคำว่า Free Fire Advanced Server นะครับทุกคนก็อยู่มุมซ้ายบนนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับและเลื่อนขึ้นมาก็จะมีให้เราล็อกอินสองช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Facebook หรือว่า Google นะครับเนาะแต่พี่สอนล็อกอินผ่าน Facebook ไปแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาสอนล็อกอินผ่าน Google แล้วกันนะครับเพราะว่าหลายคนทำไม่เป็นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่สอนโหลดใหม่แล้วกันนะครับเนาะสำหรับ Google นะครับทุกคนเออเพราะว่าการล็อกอินนะครับมันแตกต่างกันมากๆเลยนะครับสำหรับ Facebook และ Google นะครับทุกคนก็ถือว่าถ้าคนไหนอยากโหลดนะครับเนาะก็เตรียมตัวนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะมาสอนโหลดให้แล้วกันนะครับแต่ คลิปนี้นะครับเนาะก็คือพี่จะล็อกอินผ่าน Facebook แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันง่ายดีนะครับเนาะใครที่แบบว่าเล่นเกมนะครับเนาะแต่ Facebook ก็ต้องเชื่อมกับเกมเราด้วยนะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับ ทุกคนก็ถือว่า อันนี้นะครับเนาะทุกคนก็สามารถเข้ามา แล้วก็คลิกตามได้เลยนะครับเนาะก็คือพี่สอนโหลดไปแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนนะครับแต่วันนี้จะมาสอนโหลดตัวเกมนะครับ ก็คือเมื่อเราเข้ามานะครับ สิ่งที่เราจะเห็นเลยนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเดี๋ยวพี่เลื่อนให้ดูดีกว่านะครับ ก็คือโค้ดนะครับเนาะอันแรกก็จะเป็นทางด้านของโค้ดที่เราจะเอาไว้เข้าเกมเสมอนะครับเนาะก็คือทุกคนจะเห็นแน่นอนนะครับเนาะว่าจะเห็นโค้ดเลยนะครับเนาะและทุกคนสามารถนะครับเอาโค้ดบันทึกโค้ดคัดลอกโค้ดไว้ก็ได้นะครับเนาะและอย่าไปบอกใครนะครับ ทุกคนสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับ แต่ของพี่มีแล้วนะครับ ทุกคนก็คืออันนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะเอาใช้ไว้เข้าเกมแล้วกันนะครับ ส่วนเมื่อวานพี่แจกไปแล้วนะครับเนาะก็คือถ้าคนไหนอยากได้นะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามเพจพี่ด้วยแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนและนี่เลยนะครับ อันนี้ก็คือโค้ดถามว่ามันคืออะไรโค้ดก็เป็นกุญแจในการเข้าเกมนั่นแหละนะครับ ทุกคนก็คือสำหรับโค้ดนะครับเป็นกุญแจในการเข้าเกมนะครับสำหรับตัวเกมก็คือแบบว่าจะเป็นตัวเกมในการเล่นนะครับ แต่ไม่ต้องลบตัวเก่าออกนะครับ ใครที่แบบว่ามี Free Fire Advanced Server อยู่นะครับ ก็สามารถลบได้นะครับเนาะก็คือเป็น Free Fire ทดลองนะครับ แต่อย่าไปลบตัวจริงนะครับเนาะก็คือ Free Fire ธรรมดาที่เราเล่นทั่วไปนะครับเซิร์ฟจริงๆนะครับอย่าไปลบนะครับ เพราะว่ามันคนละอันกันนะครับเนาะเพราะว่าโหลดซ้ำกันได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เพราะว่ามีคำถามแบบนี้มาเยอะเหมือนกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนก็ถือว่าอย่าไปลบแล้วกันนะครับเนาะก็คือ Free Fire ตัวจริงสามารถปล่อยไว้ได้เลยนะครับ ทุกคนและก็ทำการโหลดได้เลยนะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับ เมื่อโหลดเสร็จแล้วเข้ามาตัวเกมนะครับ ทุกคนก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเมื่อเราเข้ามาตัวเกมนะครับ ก็ปล่อยให้มันโหลดประมาณหนึ่งวิสองวิเท่านั้นนะครับ ก็จะเต็ม max แล้วนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับเนาะสิ่งที่เราต้องทำก็คือ มันจะถามเราประมาณ สาม อันนะครับ ทุกคนหรือว่า สอง อันประมาณนี้นะครับเนาะสิ่งที่มันจะถามเรานะครับ ทุกคนก็คือแบบว่าหนึ่งเลยนะครับเนาะมันจะให้ไปเก็บข้อมูลตรงไหนอะไรยังไงอะไรประมาณนี้นะครับเนาะแต่เราอย่าไปสนใจนะครับ ทุกคนเราสามารถเบี่ยงได้นะครับ จิ้มเข้าไปตรงขาวๆตรงนี้นะครับเนาะเราก็กดกลับมาได้เลยนะครับ ทุกคนง่ายๆเลยนะครับเนาะจิ้มเข้าไปตรงขาวๆตรงนี้นะครับ ทุกคนที่มันโชว์อยู่ตอนนี้นะครับเนาะเราก็สามารถกดกลับได้เลยนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเมื่อเรากดกลับนะครับ ทุกคนก็สามารถทำแบบนี้ได้เลยนะครับ กดกากบาทออกได้เลยนะครับ แล้วก็แตะอีกที่หนึ่งนะครับ ทุกคนมันก็จะสามารถเข้าเกมได้นะครับ และที่สำคัญก็คือมันจะให้เลือกนะครับ ตัวนี้ให้เราเลือกตัวที่สามนะครับเนาะก็คือแบบว่าเมื่อตั้งชื่อเสร็จแล้วนะครับเนาะมันจะให้เราเลือกแบบว่าผู้เล่นผู้เล่นใหม่ ผู้เล่นประสบการณ์หรือว่าผู้เล่นประสบการณ์สูงสุดนะครับ ก็คือแบบว่าให้เราเลือกตัวที่สามได้เลยนะครับ มันเหมือนจะเข้าได้ทุกอย่างนะครับสำหรับคนที่แบบว่าโหลดแล้วไม่มีโค้ดนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ให้เราเลือกตัวสุดท้ายได้เลยนะครับ และสิ่งที่สำคัญอย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าคนไหนไม่มีโค้ดนะครับ จะไม่สามารถเข้าได้นั่นเองนะครับ ทุกคนนี่เลยดีครับเนาะก็คือมันจะมาอยู่หน้านี้นะครับเนาะส่วนคนมีโค้ดก็จะเข้าได้แบบสบายนะครับเนาะเพราะว่าตรงนี้นะครับเนาะก็คือมันต้องได้ใส่โค้ดเท่านั้นนะครับ ก็อย่างที่พี่บอกนะครับว่า ถ้าคนไหนที่แบบว่าสมัครเร็วก็จะได้โค้ดเร็ว ถ้าคนไหนสมัครช้าก็จะได้โค้ดช้านะครับเนาะบางทีอาจจะไม่ได้เลยนะครับโหลดตัวเกมได้ก็จริงนะครับเนาะแต่ไม่สามารถเข้าเกมได้เพราะว่าไม่มีโค้ดนะครับทุกคนเอออันนี้นะครับพี่หวังว่าทุกคนนะครับเวลาพี่บอกลงทะเบียนล่วงหน้าหวังว่าทุกคนจะลงทะเบียนล่วงหน้าด้วยละกันนะครับ ทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วเราก็เอาโค้ดที่เราแบบว่าตรงเว็บเมื่อกี้นะครับเนาะมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ เป็นเว็บ Garena นะครับ หรือว่าเป็นแบบว่า โค้ดที่เหมือนกุญแจนะครับ เข้าในตัวเกมหรือว่าเราสมัคร Account อะไรประมาณนี้นะครับ ที่เป็นของเกมนะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าพี่มองว่ามันโคตรดีเลยนะครับเราทำแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันจำกัดคนนะครับก็คือ หนึ่งหมื่น คนทั่วเซิร์ฟเท่านั้นนะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ สามารถกดโอเคไปได้เลยนะครับ เมื่อกดโอเคไปนะครับ ทุกคนมันก็จะเป็นการเปิดเซิร์ฟเวอร์ให้เรานะครับ ให้เราเข้าไปเล่นนะครับ ถามว่าดีไหมนะครับ
มัน
พี่โคตรว่ามองมันโคตรดีเลยนะครับเนาะแล้วก็เมื่อเข้ามาในเกมแล้วนะครับเนาะก็คือสิ่งที่เราจะได้เลยนะครับ ก็คือเป็นทางด้านของชุดตัวใหม่นะครับเลเวลแล้วก็ของฟรีต่างๆนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ อยู่ในกล่องข้อความนะครับ อย่าลืมเข้ามารับก่อนที่จะเล่นเกมนะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ถามว่าเมื่อเข้ามาแล้วเราทำอะไรได้บ้างนะครับทำได้ทุกอย่างนะครับ เพราะว่าเราเป็น จี เอ็ม เราได้รู้ล่วงหน้านะครับ เดี๋ยวพี่จะมารีวิวเพิ่มเติมแล้วกันนะครับสำหรับ อี พี หน้านะครับเนาะว่ามันเป็นยังไงอะไรประมาณไหนนะครับ เดี๋ยว อี พี นี้ขอรีวิวคร่าวๆนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ เราก็จะได้ระบบพามนะครับเลเวลแปดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทำภารกิจเพื่อรับระบบพามเลเวลแปดนะครับ และตัวใหม่มาแล้วนะครับ ก็คือนี่เลยนะครับเนาะก็คือ สี่ วี เอส สี่ แรงเดือดนะครับเนาะก็คือเป็นของ เอส โอ นะครับทุกคนก็คือแบบว่าเราจะได้กรอบนะครับ ทุกคนต่อไปจะมีกรอบให้เราใส่แล้วนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับ ก็คือท่าทางด้วยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของคะแนนเริ่มต้นของคุณอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่ามีโหมดใหม่เข้ามานะครับ ก็คือมันแยกจาก สี่ วี สี่ ตัวเก่าด้วยนะครับ ไม่ใช่ สี่ วี สี่ ตัวใหม่นะครับ แล้วก็ระบบพามก็มีนะครับ และเราก็สามารถใช้เพชรได้แบบไม่จำกัดนะครับ หลายคนคงถามนะครับว่าไม่จำกัดยังไงนะครับ ก็คือทุกอย่างในร้านทุกอย่างในเกมนะครับ มันไม่แพงนะครับเนาะเราได้มีเพชรประมาณ หนึ่งพัน เพชรนะครับ ก็ใช้ไม่หมดแล้วนะครับ ทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมที่หลายๆคนไม่ควรพลาดแล้วกันนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนี่เลยโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเรารับเพชรได้แบบรัวๆประมาณนี้เลยนะครับเพชรแบบไม่จำกัดนะครับ ก็รับได้ประมาณนี้เลยนะครับ และไม่ใช่มี choice เดียวด้วยนะครับ ก็เรียกว่ามีหลาย choice ด้วยนะครับ ที่แบบว่าให้เราได้รับนะครับ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าโคตรจะดีเลยนะครับ ทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ ถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในสองเพชรนะครับเนาะหรือว่าอยากเล่นในสองของกิจกรรมใหม่ๆนะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับ ทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่เป็นเพชรนะครับที่หลายๆคนไม่ควรพลาดนะครับ และคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ก็มาสอนโหลดแบบละเอียดแล้วนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากเข้าอยากเล่นแบบพี่นะครับก็ทำคลิปตามนี้ได้เลยนะครับหรือว่าพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับก็คืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้ละกันนะครับจะเป็นคลิปแบบไหนอะไรไงก็ฝากติดตามด้วยละกันนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าดึงหัวโหดๆเท่ๆนะครับเนาะเดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวมีการแจกให้แน่นอนนะครับและคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย